จากแผนพัฒนาระบบการคมนาคมขนส่งสาธารณะของประเทศด้วยการเชื่อมระบบรถ เรือ ราง ในวันนี้เราได้นำยานยนต์ไฟฟ้าเข้ามาใช้ร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ก้าวสู่การเป็น Smart City ตอบโจทย์คนยุคใหม่ สะดวกสบายด้วยแอปพลิเคชัน EA Anywhere ที่สามารถติดตามตำแหน่งของเรือไฟฟ้าและแสดงเวลาการให้บริการแก่ผู้โดยสารให้สามารถวางแผนการเดินทางได้อย่างรวดเร็วด้วยนโยบายการพัฒนาท่าเรือสาธารณะให้เป็นท่าเรืออัจฉริยะ Smart Pier อันทันสมัยสวยงาม มีพื้นที่รองรับและที่นั่งรอเรือที่สะดวกสบายภายในมีระบบตู้จำหน่ายบัตรโดยสารอัตโนมัติที่สะดวกและรวดเร็วพร้อมกับระบบจออัจฉริยะแสดงข้อมูลเรือและแจ้งเตือนเรือที่กำลังจะเข้าเทียบท่า
เรือ MINE Smart Ferry กำลังเข้าเทียบท่า ผู้โดย
เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางผู้โดยสารต้องปฏิบัติตามข้อแนะนำครับรอเรือเทียบท่าอย่างปลอดภัยรอเรือที่บริเวณท่าเรือโดยให้ผู้โดยสารภายในออกจากเรือและขึ้นมายังท่าเรือเรียบร้อยก่อนผู้โดยสารที่รอลงเรือจึงค่อยทยอยเดินไปที่โป๊ะเพื่อลงเรือไม่พูดคุยหรือเล่นโทรศัพท์มือถือขณะก้าวเข้าเรือเพราะอาจเกิดอุบัติเหตุได้เมื่อเข้ามาภายในตัวเรือแล้วผู้โดยสารควรรีบเดินเข้าด้านในชำระค่าโดยสารด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตที่มีสัญลักษณ์ contactless รวมถึงบัตรเติมเงินฮอปบัตรที่ใช้ง่ายสะดวกเพียงบัตรเดียวสามารถรองรับการเดินทางทั้งระบบเรือไฟฟ้า MINE Smart Ferry รถบัสไฟฟ้า My Bus อีกทั้งยังสามารถรองรับระบบ EMV Card เพื่อเชื่อมต่อการเดินทางรถรางเรืออย่างไร้รอยต่อได้ต่อไปในอนาคต เรือไฟฟ้า MINE Smart Ferry มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมีมาตรฐานความปลอดภัยตามระเบียบของกรมเจ้าท่าจะเตรียมอุปกรณ์ช่วยเหลือหากเกิดเหตุฉุกเฉินต่างๆทั้งเสื้อชูชีพบอร์ดชูชีพและห่วงยางชูชีพที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้ทุกคนในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน กัปตันและลูกเรือจะติดต่อกรมเจ้าท่าสายด่วน 24 ชั่วโมงที่หมายเลข 1199 เพื่อเข้าช่วยเหลือได้อย่างทันที สำหรับข้อมูลการให้บริการเรือไฟฟ้า MINE Smart Ferry สามารถอัปเดตข้อมูลข่าวสาร หรือสอบถามข้อสงสัยได้ที่ช่องทางเว็บไซต์ www.mysmartferry.com Facebook Page MINE Smart Ferry หรือที่ Line @MySmartFerry จากความร่วมมือระหว่างกรมเจ้าท่า กับบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน และบริษัท eSmart Transport จำกัด ที่ร่วมกันพัฒนาเรือโดยสารไฟฟ้าที่ไร้ควัน ไร้ฝุ่น และไร้มลพิษ รวมถึงการพัฒนาท่าเรือโดยสารสาธารณะ ให้เป็นท่าเรืออัจฉริยะ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก ทันสมัยจากแหล่งที่พักอาศัยแห่งใหญ่ในเมืองนนท์มุ่งเข้าสู่ใจกลางเมืองหลวงได้อย่างรวดเร็ว
Next Pier นนทบุรี
ถึงเวลาแล้วที่เราจะร่วมกันพัฒนาท่าน้ำนนท์เป็น smart pier อีกหนึ่งแห่ง เชื่อมต่อการเดินทางอย่างไร้รอยต่อ Mission No Emission ยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทยเพื่อประเทศไทย